สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ณัฐมีรถเข้าใหม่นะครับเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับราคาย่อมเยาเลยคันนี้ก่อนเก็บงานก่อนปรับสภาพนะครับใครที่มองหานะครับรถราคาย่อมเยาราคาถูกนะครับงบน้อยมีเงินไม่เยอะนะครับก็ได้ตามสภาพไปแบบนี้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสังเกตดูที่ยางหลังนะครับตัวนี้ยางหลังประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหน้าก็หมดแล้วนะครับตัวนี้นะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะเปลี่ยนยางหน้าด้วยนะครับคันนี้ก็จะจบอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น แล้วเราก็จะทำตรงนี้ให้ครับกับหุ้มเบาะให้ก็จบในราคา สองแสนหกหมื่น เนาะก็เท่ากับว่า ถ้าจบ สองแสนหกหมื่น เนี่ยได้ยางสวยทั้งสี่เส้นเลยนะครับรถสวยสีเดิมนะครับรถใช้งานนะครับไมล์ชั่วโมงการทำงานขึ้นปกติครับห้องคลัตช์นะครับตัวนี้ตัดท่อนเรียบร้อยนะครับลูกหมากเดิมเจ้าของดูแลมาครับอ่าเปลี่ยนซ้ายขวามาเรียบร้อยใช้งาน สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด ชั่วโมงครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับก็ประมาณนี้ครับรถสามสิบหกแรงรถสิบกว่าปีนะครับจะให้มันไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เก้าร้อย ก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่ารถพวกนี้ผ่านการใช้งานมาก็สิบกว่าปีแล้วนะครับอ่ะ เพลาท้าย พี ดี โอ นะครับก็เหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับถอดน็อตสี่ตัวเปลี่ยนได้ก็ถ้าใครจะเปลี่ยนเพิ่มก็เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับไปช่างน้อยครับทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน อ่าสวยๆครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ชัดเจนนะครับตัวนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับด้านหน้าแล้วก็ผานสี่นะครับไฮดรอลิกถือว่าไวนะครับคันนี้นะอ่า ราคานี้ตามสภาพนะครับไม่มีเก็บงานเพิ่มเติมนะครับแล้วก็รถไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับอ่า ใช้งานได้ปกตินะครับ ดูโฟวิวครับ อ่าขออีกรอบขออีกรอบ อ่ะ อืมนะครับโอเคครับชัดเจนนะครับ ไถไปด้านกลับครับเหมือนเดิมนะครับณัฐแทรกเตอร์รีวิวนะครับถ้าสนามทดสอบไม่แฉะไม่เชอะแฉะนะครับเรารีวิวให้เต็มสูบอยู่แล้วครับให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับถึงจะซื้อตามสภาพนะครับแต่รถเราก็พร้อมใช้ทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะครับระบบต่างๆนะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยครับคันนี้นะครับหรือว่าใครต้องการคันนี้เอาไปปรับสภาพนะครับเปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับไปทำสีใหม่ก็สามารถโทรมาคุยเรื่องราคากันได้นะครับถ้าไปปรับสภาพใหม่รวมทำสี นะครับไม่ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับส่วนถ้าเช็คพวกสลักคานใบมีดเปลี่ยนถ่ายของเหลวด้วยก็จะจบอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทราคาก็ไล่ตามสเต็ปนะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากเก็บงบแบบไหนนะครับก็สามารถโทรมาคุยกันได้นะครับแต่ตอนนี้ระบบรถ ทุกระบบใช้งานได้ปกติครับเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ สามสิบหกแรงม้าครับเครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection ครับ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับตัวนี้นะอ่าเป็นพวงมาลัย power ครับเป็นรถรุ่นนิยมใช้อีกหนึ่งรุ่นจากค่ายคูโบต้าเราเลยนะครับ อ่านะครับ ไปได้หน่อย แห้งดีวะ นะครับ ไม่ชั่วโมงความร้อนนะครับ ขึ้นปกตินะครับอ่าชั่วโมงจะอาจจะสูงหน่อยนะครับ แต่ว่าระบบสมบูรณ์นะครับ ระบบพร้อมใช้งานนะครับ เนี่ยรถเดิมๆก็ประมาณนี้ครับ อ่ารถเดิมๆรถที่ซื้อมาตามบ้านก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้รถลูกค้าประวัติรถเอาไป turn ศูนย์มานะครับ ไป turn ศูนย์มานะครับ เดี๋ยวโยกโยกลูกปืนล้อให้นี่เบาะ เบาะขาดนะครับ ถ้าสองแสนห้าหมื่นห้าพันเราไม่ได้หุ้มให้นะครับ ถ้าจบสองแสนหกเปลี่ยนยางหน้าให้เนี่ย เราหุ้มเบาะให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูน้ำหม้อน้ำนะครับ น้ำมีดันไหมนะครับ กดกดลงหน่อย กดกดลงแล้วก็หมุนอ่า กดกดลงแล้วบิดอ่า น้ำไม่ดันนะครับ ดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับ เครื่องไม่มีหลวมไม่มีไอนะครับ อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเรามาได้เลยนะครับ คันนี้เราส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกเหมือนเดิมนะครับ ราคาตามสภาพรีวิว สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับผม